ข้าวเหนียวบักใหญ่หนึ่งเอามา ยังบน เก้าแปดเจ็ดบ่ เก้าแปดเจ็ดหรือเก้าเจ็ดแปดข้างล่างเจ็ดเจ็ด สวัสดีค่ะวันนี้ว่าพอกันอีกแล้วเนาะในช่อง TudTu Tud เนาะค่ะวันนี้เป็นมือหวยออก บ่ถืกเลขจ้ะบ่ถืกมากินยำปลากระป๋องละกัน โอ้ยเนาะเบิงซ่อนอาวุธ เป็นจังไดแน่เนาะผู้ใดถืกเลขบ่ ถืกเลขก็คือจะได้กิน กับข้าวอาหารดีๆหรอกเนาะ แต่ว่าทางนี้ บ่ถืกเลขจ้า คลุกเคล้าซะก่อน ไผถืกเลขก็ดีใจนำเขา เงินเทวดา แต่ว่าเจ้าของนี่ถ้า เหงื่อบ่ออกคือสิบ่ได้ บุญบ่หลายคือเขา ส่วนตัวบ่มักใส่พริก พริกป่นเด้อ ข้าวเหนียวบักใหญ่หนึ่งเอามา หวยก็บ่ถูก นานๆกินเทื่อก็แซ่บอยู่เดะล่ะ ลิ้นฟ้า มักลิ้นไหม้ ต้นอ่อนทานตะวัน สะระแหน่ ผู้ใดถือเลขแน่มื้อนี้ ยังบน เก้าแปดเจ็ดบ่ เก้าแปดเจ็ดหรือเก้าเจ็ดแปดข้างล่างเจ็ดเจ็ด ดีใจนำเขาเด้ แซ่บดีคือกันนี่ล่ะ อืม เกือบเบิดจาน ว่าจะกินให้มันเบิดบ่เบิด คลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี่เนาะจ้าไว้มาพ้อกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ